สวัสดีครับ กลับมาพบเทคนิคครูกับช่อง cool wanchalerm อีกครั้งนะครับสำหรับวิดีโอในตอนนี้นะครับ ผมจะพาทุกคนมา ทำการนำไฟล์ภาพไฟล์วิดีโอนะครับ จากเครื่องโทรศัพท์มือถือ iPhone นะครับ หรือว่าเป็น iPad นะครับ ที่เป็นระบบปฏิบัติการฝั่งทาง Apple เขาเนี่ยนะครับ จะส่งไฟล์นะครับจาก iPhone ก็ดี iPad นะครับ ขึ้นไปยังคอมพิวเตอร์ PC นะครับ ไม่ว่าจะเป็นตั้งโต๊ะหรือว่าจะเป็นโน้ตบุ๊ก ที่เป็นฝั่ง Windows เนี่ยนะครับ จะทำยังไงนะครับ มาดูวิธีการ อันดับแรกครับ ให้เราเตรียมนะครับสายนะครับ สาย ยู เอส บี เนี่ยนะครับ สายชาร์จของเรานี่แหละ เสียบเข้าไปที่ตัวเครื่องนะครับ จากนั้นเสียบสายนะครับ เข้าไปที่ตัวโทรศัพท์มือถือของเรา เสียบเข้าไปที่ iPhone iPad เนี่ยนะครับ จึ๊บ จากนั้นนะครับ ก็ หากมีการถามให้ยืนยันตัวตนนะครับ เราก็ทำการ ยืนยันตัวตนให้เรียบร้อยนะครับสำหรับเครื่องไหนที่เคยยืนยันตัวตนกับโทรศัพท์กับคอมพิวเตอร์แล้วนะครับ ก็จะไม่ได้ถามอีกนะครับ โอเค หลังจากที่เรายืนยันตัวตนเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ คราวนี้นะครับ หลังจากที่เราเสียบเข้าไปแล้วนะครับ ที่ฝั่งของ คอมพิวเตอร์นะครับ เราทำการเปิด มาที่ปุ่ม สตาร์ทนะครับ คลิกขึ้นมานะครับ พิมพ์หาแอปที่ชื่อว่า Photo ครับ อ่า Photo นะครับ รูปนี้นะครับ คลิกขึ้นมา หน้าตาของแอปพลิเคชันจะเป็นแบบนี้นะครับ จากนั้นครับที่ด้านบนนะครับ จะมีปุ่ม Import ให้ทุกคนคลิกที่ Import ครับ แล้วก็มาเลือกที่ Apple iPhone นะครับทำการคลิก นะ รอสักครู่หนึ่งนะครับ โอเค ตอนนี้เราก็จะพบนะครับภาพที่อยู่ใน เครื่องของเราแล้วนะครับ โอเคครับ หลังจากที่ทางโปรแกรมทำการโหลดภาพเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็มาทำการเลือกครับนะ เราสามารถที่จะเลือกได้ทีละภาพนะครับ โดยการคลิกนะครับ เห็นไหมครับ ทีละภาพทีละวิดีโอนะครับ โดยการคลิก คลิก คลิกแบบนี้นะครับ หรือนะครับ เราจะทำการเลือกทั้งหมดก็คือปุ่มนี้เลย นะครับ โอเค เราก็ทำการเลือกไฟล์ที่ต้องการนำเข้ามานะครับ ในตัวอย่างผมก็จะเลือกมา อ่า ประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ก็มาคลิกที่ปุ่มด้านบนนะครับ ที่มีคำว่า add เนี่ยนะครับ ปุ่มสีส้มๆ กดเลยครับ ปึ๊บ นะครับ จากนั้นเราก็มาทำการเลือกนะครับ ว่าเราจะนำไฟล์นี้ไปเก็บไว้ที่ไหนนะครับ ซึ่งค่าเริ่มต้นของเขานะครับ ก็จะเป็น ที่โฟลเดอร์ Picture นะครับ เราก็สามารถที่จะทำการ create folder ขึ้นมาใหม่ก็ได้ เพื่อให้เป็นระเบียบในการจัดเก็บนะครับ ผมก็จะตั้งชื่อโฟลเดอร์ใหม่นะครับ ผมอาจจะตั้งเป็นวันที่ก็ได้นะครับ ทำการสร้างโฟลเดอร์ใหม่ก่อนนะครับ แล้วก็มาเลือกที่โฟลเดอร์ที่ต้องการจัดเก็บ แล้วก็กดที่ปุ่ม import นะครับ ด้านล่างก็จะมีสถานะนะครับ เมื่อทำการ import เป็นที่เรียบร้อยก็จะมีข้อความโชว์ขึ้นมาแบบนี้นะครับ ถ้าเกิดว่ามี error นะครับ ก็จะมีฟ้อง error แบบนี้ด้วยนะครับ โอเค เราไปดูที่โฟลเดอร์นะครับ ที่ทำการบันทึกไว้นะครับ ผมก็เปิดโฟลเดอร์ขึ้นมาครับ แล้วก็มาที่ Picture นะครับ จะอยู่ที่ This พี ซี นะครับ Drive C นะครับ แล้วก็จะอยู่ที่ User นะครับ แล้วก็มาที่ User ของเรา แล้วก็จะเป็นโฟลเดอร์ Picture นะครับโฟลเดอร์ Picture ตัวนี้นะครับ ผมอาจจะทำการลากโฟลเดอร์นี้มาแปะไว้ที่บริเวณด้านข้างก็ได้นะครับ เพื่อให้เข้าถึงได้ง่ายก็ทำการลากมา แล้วก็เอามาแปะไว้ด้านข้างแบบนี้นะครับ ต่อไปถ้าเราจะเข้าถึงก็ทำการคลิกที่ตัวนี้ได้เลยปึ๊บนะครับ ก็จะเจอโฟลเดอร์ที่เราทำการสร้างไว้นะครับ แล้วก็จะเจอไฟล์ต่างๆที่สามารถนำเข้ามาได้นะครับ ส่วนไฟล์ไหนที่มีปัญหาเราก็กลับไปแก้ไขไปตรวจสอบใหม่อีกทีหนึ่งนะครับ โอเคนะครับ นี่ก็เป็นวิธีการนำเข้านะครับ ภาพจากโทรศัพท์มือถือที่เป็นฝั่งของ iOS เนี่ยนะครับ iPhone ของ Apple ทั้งหลายเนี่ยนะครับ โยนเข้ามาในฝั่งของคอมพิวเตอร์ที่เป็นฝั่งของ Windows นะครับ ก็หวังว่าวิธีการนี้จะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับท่านที่กำลังมองหาวิธีการดังกล่าวนี้นะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะครับ ไว้พบกันใหม่วิดีโอถัดไป ขอบคุณและสวัสดีครับ